สวัสดีค่ะมาเจอเห็ดแล้วจ้ะมาเปิดฮห้เบบี้เซฮสวามอันนี้ชื่อเห็ดมันปูนะคะหรือทรัตคันไอไอคันจเรนนี่เป็นทรัตคันจเรนประเทศไทยเราก็มีนะคะแต่ว่ามันมันน้อยมากเลยอาที่นี่เขาใหญ่เพลากับเบบี้พักสนุกก ทัก,ก,กขอบคุณทักโอ้ขาดูดิดองเล็กน้อยแต่ขาเขาแบบหุ่นอวบมากขอบคุณครับสวัสดีค่ะเจอนี่ค่ะเยอะแยะมากเลยจ้ามาทุกคนมาเร็วละเลงเลยสวัสดี

Nu slänger de. Kolla de fötterna, de är jättestora. Jättestora fötter, ja. Ja, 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 vi kommer. Vi är snart klara. Vi är snart klara, hjärtat. วอช a ดสิจ้ t เนาะเดียเข้ากล่องค่ะที่เนา g วอชดทอยอ่ะมามาเยียดทีไรเออเนาะอ้เหวียนตเดี๋ยวทอสิเห็นใจเห็นใอเนาะก็รอกวนอะวโอเคว

Jag har små, små, för jag vill inte använda kniv. Mm. Så det skadar små. Äh. Mm. <laughs> Ändå. Så. Fin. Den är små, han tar då sig. Den kommer nära mig. Mm. Sådär. Det är det vi mm. det vi vill kolla? Det var min och jag. Klippa sen. Ska vi แม่ถอดถุงมือออกปุ๊บก็อันนี้ทันทีเลยเจอแจ็คพอตดูดิทุกคนดูอันนี้ให้ดูใกล้ๆเลยนะเนี่ยเนี่ยเห็นไหมโอ้โหทุกคนขาเราจะเริ่มเอาอยัางไงเพราะมันอยู่กับย่าอย่างเงี้ยฮัลโหลอารีฮุปปะ สวัสดีคะ่ะทุกคนวันนี้มาเก็บที่เก่าเวลาเดิมนะคะเก็บทุกๆปีเลยนะคะุกตรงนี้นะคะไม่เคยไม่เคยตัดขาเห็ดเลยหรืออะไรเลยนะคะแต่ว่าเขาก็ขึ้นมาทุกปีมันบางปีก็เยอะบางปีก็ไม่เยอะนะคะมันแล้วแต่อากาศแล้วแต,อาาแวแต่อากาศในปีปีนั้นนะคะจ้าทุกคนจ้ามาเก็บด้วยกันเลยจ้าไม่เก็บอ for t h e me give me Oh. Och du är... Eh... Jag har inte med den att han säger att det var två kilo tand. Men Vad heter den? Blykantaren äh, eller? Blykantsvamp. Nej, blykantaren. Inte tant. Den okay. kantaren. Ja, นี่มันก้อนเป็นกอเป็นกรรมเลยจ้ะนี่แม่พ่อรอนเด็กๆไปอีกทางนะคะงั้นจะไม่ได้เก็บเห็ดจ้าควร

Oj oj oj. Nu var fin då. skärden. jag? Ja, du så. Kan det bli blå nu kan kolla nu. Alltså. Kan? Ska fan bli blå. Blå. så hårt kolla. Nej, men nejเลย. Så. Kolla så. Kolla. พักอู้เห็ดพึ่งเลือดค่ะทุกคนน้องแคนเป็นตากล้องนะชัดาฟิน์ทักซืมิเกียเบบี้ทักซืมิเกียแคน,คน <c oughs> แม่แป้งจะเก็บตรงนี้ทุกปีแล้วเขาก็ขึ้นทุกปีนะทุกคน นี่นะนี่นะแล้วก็นี่นะเดี๋ดยวแม่ขอมาวารีโอเลยนี่จะแอบดีมากสุดแ่นี่สุดแต่ sẽ Nè Con bấm đuôi Ngay ra

ว้าวว้าวตกหมดเลยนะเนี่ยดมีดเมื่อสั้แล้วเดนมาเนีนะ่มาไกลเดินโอ้โหกรอบมากเลย ดๆๆ่านเฮาก็เอิ้นเห็ดไผ่แล้วนาะคือคักหรือเห็ดยังเห็ดหนังนงวดอะิแม่ไม่กล้าจับนะ <ๆ S 1> <ๆ S 2> เขาบอกว่ามันเป็นแคมันะสีนี่แหละจะมีสีนี่สีเขียวแลว้วก็สีแดงแลว้วก็สีม่วง <ๆ S 1> มันจะมีสีเขียวสีแดงแลว้วก็สีเหลือง

ร okay. uh ูปภอนโรดูอ huh. uh ้ยไนเลี huh. uh ้ยงวัเจอตบ้าแชมป์ป่ะจูาทตาบ้ทิศตาโก้ Läget då? Det är bra. แม่แป้งไม่รู้เป็นยังไงมางตอนนี้มุ่งหรือปุ้ยคนโตเขาอยากถ่ายสลิปเขดูคลอาดไหนอ่ะสักวันสิครับโอ้วโหไม่เอามีดหรอ เด็ดอะเคนคอมเดียวสุดเด็ดว้าวว้าวเย็ดฟินนี่จ้ะทุกคนจ้านี่ก็แม่แปงก็มาหอดบ้านแล้วนะจ๊ะเฮ็ดความสะอาดเรียบร้อยแล้วประมาณกิโลกิโลสองสามขีดนะจ๊ะ นี่ล่างเรียบร้อยแล้วจ้านี่เครื่องอันนี้เลยจ้าจึงได้ไม่แปลงกลับไปแล้วฝากก็เลยก็แชร์ก็ติดตามเป็นกำลังใจกับคนในน้อยไม่แปลงน้ำจ้าเด้อเจอกันคลิปหน้าคลิปใหม่จ้าสวัสดีจ้า